สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แปลงใหญ่ทุเรียน มะเนดาแลตำบลปล่องหอยนะครับอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีนะครับ และนี่คือบรรยากาศภายในแปลงต้นแบบของกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลปล่องหอยนะครับ และอะไรคือปัจจัยแห่งความสำเร็จของกลุ่มแปลงใหญ่แห่งนี้ เราไปรับชมกันเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแปลงใหญ่ของพื้นที่บ้านมะนาแล ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากสำนักงานเกษตรอำเภอกะพ้อ ซึ่งมีน้องฮัสเซมดอเลาะเป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบของตำบลปล่องหอย ถามว่าการที่กว่าจะได้มาถึงจุดนี้เราผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะหนึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากนักวิชาการ การเกษตรนะครับน้องฮัสเซมเขาเข้ามา สอนวิธีการผสมปุ๋ยจัดระบบน้ำเรื่องโครงการอะไรต่างๆ
เมื่อได้รับการถ่ายทอดความรู้แล้ว เกษตรกรก็จะนำองค์ความรู้ไปปฏิบัติในแปลงของตนเองครับ
ระบบน้ำเราจะเปิด วันหนึ่ง วันละครั้งครับช่วงนี้เพราะว่าทุเรียนก็เริ่มแก่แล้วอีก 2-3 วันก็เริ่มตัดได้เพราะว่าพยายามจะลดน้ำให้เหลือน้อยที่สุดแต่ไม่ เขาเรียกว่าลดไม่ใช่ลดหยุดเลยนะแต่ลดเรื่อยๆวันหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมง นะครับสำหรับสวนแห่งนี้
ครับผมช่วงใกล้ตัดก็คือจะลดปริมาณน้ำลง
จะลดปริมาณน้ำลงเรื่อยๆ
ครับผมครับผม ต่อไปเราไปดูอะไรต่อนะครับ
สวนแห่งนี้มันจะมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งครับเพราะว่าสวนแห่งนี้เข้าโครงการปิดทองเขาจะมีป้ายบอกอัตลักษณ์ของในแต่ละต้นนะครับก็จะมีป้ายแขวนไว้
ครับผม
ในแต่ละต้นจะมีทุกต้นเลย ป้ายไว้
ครับผมเปรียบเสมือนทะเบียนของต้นนี้อะไรนะครับเห็นเป็นเหมือนฝาชีนะครับอันนี้
อันนี้คือกับดักแมลงวันอะไรเนาะ
แมลงวันทองครับ
แมลงวันทองครับ กับดักแมลงวันทอง
แมลงวันทอง โดยใส่เหยื่อแล้วก็คือผลไม้สุกไว้ในนี้ครับผมแล้วก็แมลงวันทองก็จะมากิน แล้วก็จะออกไม่ได้ครับ
ครับผมพอดีผมสังเกตเห็นอะไรห้อยๆบินอยู่นะครับ อันนี้คืออะไรครับเบเมครับอันนี้
อันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านครับสำหรับไล่กระรอกครับ เวลาลมมามันก็จะตีโบกไปโบกมานะครับอันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้าน แต่จะมีอย่างนึงนี่ไม่เห็นธรรมดาจะมีงูด้วยงูยาว
ต่อไปนี้เป็นทุเรียนของกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลปล่องหอยนะครับซึ่งปีนี้ได้จัดจำหน่ายในรูปแบบออนไลน์สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถโทรสั่งได้ตามเบอร์ที่ปรากฏนี้นะครับ สุดท้ายนี้สำนักงานเกษตรอำเภอกะพ้อขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม